งามพระพักตร์แย้มยิ้มพิมพ์ใจราช งามพระปรีชาสามารถประกาศล่า งามพระทัยก่อเกื้อเอื้อประชา นารีรัตนราชกัญญาทรงพระเจริญ ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด และบริษัทสารดีจำกัด
ช่อง 7 HD บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ รายการเรื่องจริง Night Life
ครั้งหนึ่งก็นั่งทานอาหารกันอยู่ ก็มีอะไรโต๊ะใกล้ๆเขากินก๋วยเตี๋ยวอยู่อีกคนก็บอกเฮ้ยนั่น เอกรังสิโรจน์นี่วะ เอกนักบู๊ รู้จักเปล่าโหใหญ่ด้วยมึงกล้าไหมมึงกล้าไหมเอ้ากูกล้าเอาไหมล่ะ เลิกมองดูฟ้า ก้มหน้า มองดิน
นำเสนอโดยน้ำดื่มรีเจนซี่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี ต้อนรับคุณผู้ชมนะเข้าสู่เรื่องจริง Night Life นะครับ ซึ่งเราจะพบกันเป็นประจำแบบนี้ทุกคืนวันเสาร์เวลา 4 ทุ่ม 40 นาทีนะครับทางช่อง 7 HD คุณผู้ชมครับ แขกรับเชิญของเราคืนนี้ พูดได้ว่าเขาคือราชานักบู๊แห่งจอแก้ว เป็นขวัญใจแฟนละครทั่วประเทศขวัญใจแม่ยกทั่วบ้านทั่วเมือง ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไม่ค่อยจะมีโอกาสที่จะได้เห็นเขาให้สัมภาษณ์ผ่านรายการอื่นๆสักเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นคืนนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆ ในช่วงเทศกาลแห่งความสุขแบบนี้ เอาละครับสาวๆพร้อมยัง ขอต้อนรับคุณเอกรังสิโรจน์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยเมื่อสักครู่นี้ พอคุณเอกเดินเข้ามา ช่างแต่งหน้าผมบอกเลยว่า ผู้ชายบ้าอะไรสูงขนาดนี้ ขออนุญาตเช็คนิดนึงได้ไหมว่า คุณเอกสูงเท่าไหร่ ยืนขึ้นครับ ยืนครับ
อ้าว
เชิญนั่งเลยครับ นั่งทันทีเลย <laughs> นั่งเลยดีกว่า ไม่นั่งก็เสียชื่อ ก่อนอื่นผมต้องบอกว่าผมเนี่ยสัมภาษณ์คนมาเยอะมากในประเทศไทย แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกัน
ครับ ครั้งแรกที่เจอกัน
ยินดีด้วยกับทุกความสำเร็จ เอาอย่างแรกเลยนะ ผู้กำกับที่หล่อที่สุดในปี 2020 ตำแหน่งนี้ได้มาได้ยังไง
ก็แล้วแต่แฟนคลับเขาจะว่าอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าจริงๆเราก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นพอ หน้าที่เราที่จะต้องกำกับเราก็ใส่มาเต็มที่เป็นเรื่องแรกด้วยมีความรอคอยของเราอยู่แล้ว
เหรอ
ครับใช่ครับใช่
เรื่องคนเหนือคนเขียนเรื่องนี้ด้วย
ใช่ครับ ครับ ช่วงนั้นเนี่ย มาถ่ายทำที่กันตนาเนี่ยแหละเรื่องเสือสั่งฟ้าหลังจากนั้นน่ะเราก็เริ่มรู้สึกว่า บู๊สไตล์แบบนี้เราถูกใจ อยากจะเล่นอีกแล้วก็เลยเขียน ได้อิทธิพลมาจากเสือสั่งฟ้าแล้วก็เขียนต่อก็จะไปเส้นทางไหนดีก็พยายามหาข้อมูลพยายามประกอบกันหลายๆอย่างแล้วก็มารวมกันเป็นสิ่งที่เราชอบทั้งหมด บรรจุอยู่ในคนเหนือคน
แล้วด้วยความสำเร็จของคนเหนือคนเนี่ยได้เขียนภาค2ไว้แล้วหรือยัง
ภาค2นี่จริงๆแล้วยังไม่ได้วางเลยครับแต่ว่าพอวันอวสานคนเหนือคนปุ๊บเนี่ยมันมีเสียงตอบรับกลับมาว่าเหมือนจะทิ้งท้ายไว้เผื่อภาค2
อ๋อเหรออันนี้คือเราตั้งใจ
ผมไม่ได้ตั้งใจบทตอนท้ายที่เติมเข้าไปมันเราก็ไม่คิดว่าคน ดูเขาจะฟังแล้วเขาจะคิดไปถึงว่าจะมีภาค2
แล้วเราอยากทำภาค2ไหม
อ๋อแน่นอนนะอยากสร้างแต่ว่าอาจจะทิ้งช่วงไปสักระยะหนึ่งก่อน
ในปีนี้ก็ถึงเวลาของปี 64 แล้วโปรเจกต์ของคุณเอกมีอะไรบ้างปีนี้ที่จะเกิดขึ้น
มีละครให้ได้ชมกันเหมือนเดิมครับ
หมายถึงเล่นหรือกำกับ
ยังเล่นอยู่ยังเล่นอยู่ยังมีได้รับใช้ ช่อง 7 SD ของเราต่อไปครับแล้วก็
ครับ
งานสร้างก็ยังมีให้ได้ชมกันอยู่
งานสร้างนี่หมายถึง
งานกำกับครับ
อ๋อก็จะมีด้วย
ครับมีด้วย
คุณผู้ชมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าคุณเอกหรือคนคุ้นหน้าคุ้นตาในฐานะของพระเอกหนังบูอยู่แล้วคือละครบูแอคชั่นน่ะคนนี้เขาเก่งมากมีโอกาส 64 นี้จะเปลี่ยนแนวบ้างไหม
มันต้องอยู่ที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสจริงๆแล้วเคยเปลี่ยนนะครับเคยเปลี่ยนก็คือพี่หลอดทางค่ายดีด้าของเรานี่เอง พี่หลอดก็ชวนไปเล่นเรื่องแรกโนรา
ครับ
ก็ร้องไห้กันทั้งเรื่อง
เหรอ
ครับมันเป็นทางที่ยังเข้าไปไม่ได้ เราก็ไปหารือกับพี่หลอดเพราะว่าเรา มันเหมือนกับเรายังไม่ค้นพบยังไม่เจอ
ครับ
ไปถามพี่หลอดพี่หลอดก็มาใช้คำที่เปิดเหมือนเปิดประตูให้เราเข้าไปในสายดราม่าพอมันเข้าไปในประตูมันผ่านไปได้แล้วคนนี้ร้องไห้ได้ทั้งเรื่องแล้ว
แล้วเขารับได้ไหมเวลาพระเอกหนังบู๊เขาไปเล่นร้องไห้อะ
น่าจะรับได้นะเท่าที่ได้ยินเสียงตลอดว่ากลับมาบอกโอ้ป้าร้องไห้แม่ร้องไห้เลยทำไมพ่อโนราต้องตายอะไรเงี้ยก็คือเขาก็อิน
แต่นั่นคือเรื่องของอนาคตก็แต่ว่าสิ่งที่ถนัดที่สุดน่ะก็คือบทแอคชั่นบทบู๊และผมทรงนี้ ตั้งแต่เล่นละครมาห้ามตัดผมทรงอื่นเลยเหรอ
เหมือนพี่มีหลายที่มาที่ไป อันดับแรกเนี่ยก็เคยลองเปลี่ยนนะครับ
แล้ว
คุณอาฉลองลองเปลี่ยนดู
อืม
เอาช่างผมมาลองเปลี่ยนกันดูทำแล้วก็ไปให้คุณอาดูหนึ่งทรงไม่ผ่านสองทรงไม่ผ่าน
อืม
<laughs> สี่ทรงไม่ผ่าน
<laughs> ตอนนั้นมีทรงอะไรบ้าง
เป๋ปัด
เวียดเรียบไอ้หวีเรียบ
ป้าย ไม่เป๋ฮะแสกก่อนแสกเป๋เอาลงมา
อ่า อืม อืมเอาลงมาเป็นไง
เอาลงมาหวานเลย <laughs>
<laughs>
ซ้ายก็แล้วขวาก็แล้วหยิกก็แล้ว
เออ ไม่รอด
อาบอกเอ้ย ทรงเดิมอะ ไม่ใช่นักบูเลย <laughs> ทรงเดิม
ก็เลยต้องติดอยู่ทรงนี้แต่จริงๆแล้วคุณเอกก็มีไอดอลในดวงใจกับผมทรงนี้เหมือนกัน
ใช่ก็เลย ครับครับ
ใช่ไหม
ครับ
ใคร
พ่อมิชัยบัญชา
นี่ไง
มันก็แปลกว่าตอนเด็กๆเราชอบวาดรูปนะฮะวาดรูปการ์ตูนอะไรเงี้ยแต่พอจะสเก็ตภาพผู้ชายขึ้นมาสักคนหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเอามาจากไหนที่จะต้องเป็นทรงผมแบบนี้มันก็เหมือนกับเราเป็นภาพคุ้นๆนะฮะแล้วก็สเก็ตรูปขึ้นมาก็จะเป็นทรงผมแบบนี้
อืม อืม
มันก็เหมือนเป็นความที่เราเชื่อมาตั้งแต่เด็กว่า ทรงผมมันเป็นมาตรฐานของแบบชายชาตรีมั้งอะไรเงี้ยที่จะต้องเป็นทรงแบบนี้อาจจะเห็นพระเอกในหนังคาวบอยรุ่นเก่าอะไรเงี้ยที่เราเห็นตอนเด็กๆอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลย เราชินด้วยมั้งครับ ไว้ทรงนี้แล้วเรามั่นใจก็มีแฟนๆอ่ะเคยเจอแฟนๆคนหนึ่งเขาก็บอกโอ้ยป้าเนี่ยดูละครของคุณชอบมากเลยบูแล้วทรงผมอย่าเปลี่ยนนะอย่าเปลี่ยนทรงผมชอบทรงนี้
ดู อืม อืม อืม
ก็ขนาดนั้น
อืม
ห้ามเปลี่ยนด้วย
เราก็เลยต้องติดแบบนี้ไปเพราะว่าคุณเอกเนี่ยอยู่ในวงการบันเทิงมา24
ถ้านับจากจำเลยรักเหรอจำเลยรักได้อยู่ประมาณ
อ่า 24 ปีในวงการละครมาทั้งหมดกี่เรื่องแล้วละครบู๊
โอ้โหจำไม่ได้ละครบูนี่น่าจะ14-15 เรื่องแล้วมั้งครับ
เรื่องไหนยากที่สุด
อังกอร์ครับ เรื่องแรกของเราเนี่ยเป็นของคุณอาฉลองพลีวิจิตรด้วย
เออ อืม
ซึ่งถ้า49ก็ต้อง49แล้วนั่ง
หมายถึง
ประโยคนี้ก็ต้องหยิบโทรศัพท์ประโยคนี้ต้องเดิน2 ก้าวแล้วเดินทุกอย่างมันจะเป๊ะมีอยู่ครั้งหนึ่งนะตอนเราก็ยังไม่เก่งแล้วยังเป็นเด็กอยู่ตอนนั้นเรื่องเหล็กไหลแล้วเรื่องที่ 2ก็ยืนผิด
อืม
mark เดินเข้าไปเนี่ยผิด mark ประมาณแค่คืบเดียว โอ้โหโดนเละเลยครับ แค่คืบเดียวที่เรายืนผิดตำแหน่ง
เออ เออ
โอ้โหผมโดนชุดใหญ่เลยอะโดนคุณอาซัดชุดใหญ่เลยหลังจากที่โดนมาตลอดนะแต่วันนั้นโดนหนักมากเราก็หน้าไม่ดีทั้งวันเลยสุดท้ายตากล้องเขามาบอกเราว่ามันเป็นภาพ
เหรอ เออเออ
close up เราเดินเข้าเฟรมไปเนี่ย ถ้าเราผิดหนึ่งคืบเนี่ย
อืม
หูข้างหนึ่งจะหลุดเฟรม
อ๋อ
มันเป็นภาพ close up
ตอนนี้ เข้าใจละ
ฮะหนึ่งกล้องหนึ่งตัวมัน close up รอเราไว้อยู่แล้วข้างหลังมันสวยมากถ้าเรายืนผิดเฟรมนั่นคือหูเราจะหลุดกล้องเราก็ความที่เราเด็กเราก็ไม่รู้ว่า
เออเออเออ แต่ตอนนั้นไม่เข้าใจใช่ไหม
เราไม่เข้าใจหลังๆแล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมได้มาจากการที่เราโดนแบบโดนดุว่าหนักๆก็คือเราจะไม่ทำผิดแบบนั้นอีก
ทีมงานบอกกระซิบกับผมบอกว่า เวลาคุณเอกเล่นคิวบูเนี่ยไม่มี stand in
ครับ
มันก็เสี่ยงกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้ตลอด
ครับ
บ่อยไหม
บ่อยเหมือนกันนะครับ ก็จะมีฉากเสี่ยงฮะในเหล็กไหล ไอ้นั้นเกาะหลังคารถนะฮะแล้วก็รถต้องเหวี่ยงเราตกลงมา
เรามี safety ไหม
ไม่มีครับก็วัดดวงเลยตอนนั้นก็ตกจากหลังคารถลงมา ตกแล้วก็กลิ้งลงไปตอนที่เรากลิ้งแล้วก็ลุกขึ้นยืนมาเราก็รู้แล้วว่ามัน
อะไรบ้าง
หัวไหล่ไปแล้วล่ะ
หัก
ผมจำไม่ได้แล้วว่าข้างไหนนะครับขอโทษทีข้างขวามั้งถ้าจำไม่ผิด
อืม
ก็ไปเอ็กซเรย์มันเหมือนกับไอ้เส้นเอ็นที่มันยึดกระดูกมันอยู่เนี่ย
อืม
มันขยายออก มันถูกง้างให้มันขยายออก
อืมอืม
แล้วมันก็ยืดอยู่อย่างนั้นนะอักเสบอยู่อย่างนั้นนะคือเอ็นมันเหมือนเอ็นฉีกแล้วครับ
อืม แล้วหยุดถ่ายไหม
ไม่ได้หยุดครับไม่ได้หยุด ไอ้อันนี้ถือว่า basic ฮะอันนี้เจ็บไปครึ่งปี
จริงไหมคุณเอกที่เพราะเราเป็นพระเอกหนังบู๊อันดับต้นๆของเมืองไทย
ครับ
เราเจอลองของตลอดเราเจอคนเข้ามาลองของตลอด บ่อยไหม
มี ไม่ถึงก็บ่อยไม่ถึงก็บ่อยครั้งหนึ่งก็นั่งทานอาหารกันอยู่หลังจากที่เราไปงานมาดึกแล้วสัก
อืมอืม
เที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรเงี้ย ก็มีอะไรโต๊ะใกล้ๆก็กินก๋วยเตี๋ยวอยู่
อืม <chuckles>
3 คนอีกคนก็บอกเฮ้ยนั่น เอก รังสิโรจน์นี่วะ เอกนักบู๊
อืม
รู้จักเปล่าโหใหญ่ด้วยมึงกล้าไหมมึงกล้าไหมเอ้ากูกล้าเอาไหมล่ะกูกล้าเราเรียกใจเราได้ยินไงนี่เราอยู่ดีๆนะเนี่ย เขาปั่นกันเองไง เอาไหมมึงเอาไหมกูกล้า
เออเออ
เราในใจเรื่องจะมาหาเนี่ยผมอยู่เฉยๆเนี่ย
เออเออ
ในความเป็นพระเอกนักบู๊ไงเขาก็เหมือนกับเขาก็แบบอยากจะลองมั้งอะไรก็คงจะพูดเล่นกันมั้งความคิดผมนะอะไรเงี้ยแต่เราไม่รู้ว่าจริงหรือเล่นไงฮะ
เออ เออ <laughs> แล้ววันนั้นจบยังไง
จบยังไงก็ผมน่าจะกินเช็คบิลก่อนแล้วก็ไปก่อนครับเพื่อความปลอดภัยมั้งครับ
อ๋อ อ้าวถ้าพูดถึงเรื่องความกำยำแล้วเนี่ยคุณเอกเป็นคนที่ดูฟิตขนาดใส่แจ็คเก็ตยังเห็นกล้ามเนื้อ biceps triceps เนี่ยยังเต็มเลยนะแต่เคยมีขนาดผอมจนคนคิดว่าติดยา
ผอมตั้งแต่จำความได้ไม่เคยอ้วนเลย
อืม
จนอายุ16เนี่ย เราอยากอ้วนจังเลยอะทำไงดี ก็กินทองหยอดดึกๆไปเลย
ขนมทองหยอด
ขนมทองหยอดดึกๆเปิดตู้เย็นกินตอนตีหนึ่งตีสองตีสามไม่ได้ผล
อืม อืม
ชีสไปซื้อชีสมาเก็บไว้แล้วก็กิน
อืม เป็นไง
ไม่ได้ผลไปได้ยินเรื่องมาว่ามีเด็กคนหนึ่งเขาเอาน้ำมันหมูมากิน ความที่เราเด็กนะ16 ปีเอาไปซื้อน้ำมันหมูในตลาดมาเลย
อืม
มาต้มแล้วก็อยากจะอ้วนอะไรเงี้ย กินได้แค่ครั้งเดียวมันปั่นป่วนในท้องเหมือนเราแบบกินของพิษเข้าไปอ่ะ
เป็นไง <laughs>
ก็เลยแบบไม่ได้ผลสุดท้ายช่วงที่เราอายุสัก20 22มั้งครับ
โอ้
ก็เรามาทำงานในผับแล้วนะครับเป็นนักดนตรีแล้วก็มาเจอพี่คนหนึ่งเขาแนะนำผมถามว่าพี่ไปไหนอะไรเขาบอกเขาไปเล่นกีฬาเล่นกล้าม
อืม อืม
ก็ไปลงยิมตามพี่เขาไปเลยเราก็มีความรู้สึกว่าอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เรารอคอยผมเล่นดนตรีกลางคืนมาก็เรียนไปด้วยเล่นดนตรีไปด้วยก็ประมาณ 5-6 ปีนะครับมันก็เหมือนกับนอนไม่พอเพราะเรานอนดึกใช่ไหมครับจะนอนมากตื่น 9 โมง 10 โมงมันก็เหมือนตาหรือสมองมันก็ไม่โปร่งเนี่ยแต่พอเราไปเล่นกีฬาเข้าเนี่ยเหมือนทุกอย่างมัน
อ่าเข้าใจ
เปิ
ร่างกายเรา reset ใหม่เลยใช่ไหม
ดหมดเลยฮะหูตาสว่างสมองโปร่งคือเดิมไม่ต้องไปทานไปกินยาอะไรที่มันแบบมาทำให้เราแบบ
ตกลงที่น้ำหนักขึ้นมาได้แล้วก็บึกขนาดนี้มาจากการเล่นกีฬา
มาจากการเล่นกีฬาครับ
มียาวิเศษอะไรที่เรากินเพิ่มไหม
ไม่มีฮะ
ฉีดเฉิดอะไรไหม
<laughs> ยังไม่รู้จักยังไม่รู้จัก
ไม่มี ณตอนนี้ในอายุเท่านี้คิดว่าตัวเองฟิตกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเต็มร้อย
ผมว่าผมน่าจะสัก70
จริงเหรอ
ครับ
ขนาดดูฟิตขนาดนี้แค่70 เองเหรอ
โอ้เราให้คะแนนเท่านั้นเองครับ
งั้นถ้าทางบ้าน request มาอยากจะรู้ว่า รอบแขนของคุณเอกเนี่ยเท่าไหร่เราขอวัดได้ไหม
ได้
รอบแขน โอ้ยแขนปั๊บ ปึ๊กเลยเนี่ย
อะไร โอ้โหนี่ก็ไม่ธรรมดา
ปรากฏว่าวัดรอบแขนมาแล้วนะครับในอายุเท่านี้ที่เขาบอกว่าฟิตแค่ 70% 15.5 จ้ะ 15.5 นิ้วคุณ เนี่ยนี่คือรอบแขนของคุณนะ ซึ่งถือว่าใหญ่มากนะแล้วก็แข็งแรงมากอ่ะ
ไม่ได้วัดมานาน ไม่ได้วัดมานาน
ให้ตัวเองมากขึ้นกว่า 70% ไหม
ไม่ให้
จริงเหรอ
ครับคือถ้าเราพูดตรงๆว่ามันอาจจะมีแฟตมาผสมด้วย
ไม่มีเมื่อกี้จับแล้วไม่มีเลย
<laughs>
อย่างนี้เรียกว่าเสพติดการออกกำลังกายไหม
เอาไว้ว่าติดดีกว่าปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนไปนะ ผมต้องเรียนอย่างนี้ว่า
อืม
หนึ่งคือเราไม่ได้เล่นต่อเนื่อง
อืม
สองคือเวลาเรามากเวลาทำงานเรามันมากขึ้น
อืม
การเล่นกีฬาณตอนนี้มันเป็นการประ
อืม
คับประคองสุขภาพ ให้ได้ใช้งานเขาบ้างไม่ใช้เลยเขาก็จะไม่อยู่กับเรา
ใช่
กระตุ้นเตือนว่าเฮ้ยฉันยังดูแลคุณอยู่นะ
อืม
ยังให้อาหารคุณอยู่อะไรเงี้ยปัจจุบันนี้ผมมองการออกกำลังกายว่ามันเป็นการที่เราใส่ปุ๋ยให้เขา
อืม อืม
วันละหน่อยวันละหน่อยก็ยังดีกว่าไม่ให้เลยเพราะว่าเวลาเราออกกำลังกายเนี่ย
จริง
เลือดมันจะไปที่กล้ามเนื้อมากกว่าปกติ
อืม
และร่างกายเราก็อยู่ได้ด้วยเลือดแล้วก็เลือดมันไปพร้อมอาหารแล้วก็อากาศมีอยู่ครั้งนึงผมบาดเจ็บจากการเล่นละครนะที่หัวเข่า เส้นเอ็นมันอักเสบ
อืม
ก็กินยาไป3 สัปดาห์แล้ว มันก็ระงับปวดแต่มันก็ไม่หายปวดอะไรเงี้ยเราก็บังเอิญนะเรากลับมาสควอตนะฮะมาเล่นกล้ามที่เราแบกน้ำหนักเหล็กนะ ก็แปลกมากนะเราเล่นกล้ามเสร็จแล้วเราเดินขึ้นบันไดแล้วเราความปวด
หายเลย
มันหายไปเลย
อืม
มันก็เป็นเรื่องที่แปลกมาก
ก่อนโบราณเขาบอกว่ากีฬายาวิเศษอย่างนี้เขาเรียกว่า fit and firm ในสไตล์คุณเอกนั่นเองนะสำหรับใครที่อยากจะกล้ามใหญ่อยากจะฟิตอยากจะ firm แบบสุดยอดพระเอกหนังบู๊ของเราเนี่ย ห้ามพลาดช่วงหน้าครับเพราะเราเนี่ยจะไปตะลุยกันถึงที่ยิมที่คุณเอกเนี่ยเล่นเป็นประจำรวมถึงชีวิตบู๊บู๊มันๆในแบบนักดนตรีเด็กวัดนักบุญเยอะมากเพราะฉะนั้นแฟนคลับห้ามลุกไปไหนสักครู่เดียวที่เรื่องจริง Night Life ครับ
หลังจากที่เสียคุณแม่ได้ 2-3 วันเราคิดแบบนี้ว่าเราเคยคิดว่าเอ๊ะหลังจากนี้เราก็ไม่มีแม่ให้ดูแลแล้วอะไรเงี้ย เราก็มาคิดว่าแต่เรายังดูแลแม่ได้นี่ด้วยการทำบุญส่งไปให้แม่ได้
อืม
เรื่องจริง Night Life